สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม ARKnights นะครับ ก็ถือว่ามาแจ้งข่าวสั้นๆนะครับ เพราะว่าแถลงการไลฟ์ครบรอบ สอง ปีของทาง Global และทางญี่ปุ่นประกาศแล้วนะครับ ของทางญี่ปุ่นจะตรงกับวันที่ เก้า เวลา ห้าโมงเย็นนะครับ แต่ของทาง Global เนี่ยจะถัดไปอีกวันหนึ่งนะครับ ก็คือวันที่ สิบ มกราเวลา แปดโมงเช้านะครับ ซึ่งหลังของญี่ปุ่นเนี่ยวันนั้นสัก สามทุ่ม สี่ทุ่มนะครับ พี่น่าจะสรุปข่าวได้แล้ว และข่าวมันน่าจะชัดแล้วนะครับ วันนั้นเราเจอกันนะครับ เป็นไลฟ์อีกทีหนึ่งสรุปข่าวของญี่ปุ่นนะครับ แล้วของ Global ในวันที่ สิบ สิ่งที่มักจะแตกต่างกันนะครับ ก็คือเขาจะมาสรุปสถิติให้ว่าของทาง Global เนี่ยสถิติเรื่องของ Operator เรื่องของ ซี ซี ของเราเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สินค้าที่อยู่ในไลฟ์จะแตกต่างจากทางญี่ปุ่นนะครับ แต่เรื่องของกิจกรรมนี้มันจะเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นเราก็จะน่าจะรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง จริงๆวันนี้เราเดากันได้แล้วนะครับ ก็คือมีคนเดาเยอะแยะมากมายว่าคงจะเป็นเฉินท่องเที่ยวแน่เลยนะครับ เพราะเหตุที่ว่าในปกทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเชิญแขกมาด้วย และหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นคนให้เสียงเตกิล่า เตกิล่าเป็นตัวละครที่แจกฟรีในกิจกรรม Dossoles Holiday แล้วก็ปกของทาง Global เนี่ยหืมสีมันชัดมากเลย แล้วมันมีต้นมะพงมะพร้าวอะไร คือมัน feel ทะเลมากเลย มันจะหนีไปไหนได้ใช่ไหม แล้วก็มีอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ก็คือวันที่ สิบหก มกราเป็นวันครบรอบ สอง ปีของเซิร์ฟ Global นะครับซึ่งถ้าเราเดาแผนการอัปเดตนะครับ เขาไลฟ์วันที่ เก้า ใช่ไหม แล้ว Global ไลฟ์วันที่ สิบ ใช่ไหมครับ วันที่วันที่ สิบสอง เที่ยงคืน หรือตรงกับวันที่ สิบสาม ศูนย์นาฬิกาเนี่ย เขาน่าจะอัพนะครับ หรือถ้ามันจะคลาดเคลื่อนได้ก็คงจะสักหนึ่ง หรือถ้าอย่างมากก็เคลื่อนได้สองวัน แล้วก็วันที่ สิบหก มันต้องตรงกับวันที่เขาจะต้องแจกอะไรสักอย่าง แล้วก็เฉลิมฉลองอ่ะ ครบรอบ สอง ปี วันนั้นคือเซิร์ฟมันต้องดำเนินในกิจกรรมใหม่แล้วซึ่งมันควรจะเป็นกิจกรรมที่สมเกียรติกับการครบรอบ สอง ปีใช่ไหมครับ แม้ว่ากิจกรรม Dossoles Holiday เนี่ยมันจะไม่ใช่กิจกรรมครบครึ่งปีครบอะไรคือมันมาในจังหวะแปลกๆที่จีนนะครับ แต่ของ Global ถ้าเขาจะจัดมันเป็นครบรอบ สอง ปีนี่ก็ถือว่า เออสมเกียรติ พี่ว่าตอนนี้มันไปซะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคือเปอร์เซ็นต์ที่จะผิดเพี้ยนนี่เป็นไปได้ยากมากครับ คือเราเดาได้ละ แต่ สิ่งที่มันจะแปลกประหลาดกว่าจีนก็คือมันจะมีกิจกรรมที่โดนลัดคิวมา ก็คือกิจกรรมกราเวีย Return Rerun ที่เข้าป่ากับกราเวียนะฮะ อันนั้น เออ มันไปแทรกจังหวะไหนก็ได้ อีกอันนึงก็คือวิกิโล วิกิโลก็โดนแซง แต่วิกิโลก็มันเป็นกิจกรรมดูเหงาๆนิดนึงนะฮะ มันมีแต่ด่านพิเศษ ตู้กาชาก็บ่มีนะฮะ ดังนั้นพี่ฟันธงให้แล้วกันนะครับ เราคงจะต้องเจอเฉินท่องเที่ยวแล้วล่ะนะฮะดังนั้นถ้าสมมุติว่ากิจกรรม Dossoles Holiday มา เราต้องผ่านพบกับอะไรบ้าง พี่จะสรุปให้ในวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เก็บรายละเอียดในคลิปต่อๆไป เดี๋ยวพี่ไปทำการบ้านให้นะครับ ก่อนไลฟ์วันที่ เก้า พี่น่าจะทำอะไรให้มันชัดเจนได้มากนะครับ แล้วก็กว่าที่กิจกรรมจะเข้านะ เตรียมการได้พร้อมแล้วล่ะ สิ่งแรกนะครับเรามาดูตู้กาชากันก่อน ตู้กาชานี่เป็นตู้กาชา limited นะครับ ก็จะมีเฉิน โฮหลงเดย์นะครับจะเปลี่ยนชื่อสักหน่อยนะเป็นเฉินฮอลิเดย์ก็ได้นะ มันจะได้แบบ เขาเล่นคำนะครับ ดังนั้นตัวนี้ limited ก็จะมีการันตีแน่นอนที่สามร้อยโลนะครับ ก็คือเราเอาแต้มเกลือที่เปิดกาชาเนี่ยไปซื้อได้ถ้าไม่ได้นะครับ แล้วตัวละครหกดาวที่ยืนข้างกันแต่ไม่ใช่ limited ก็คือมิสุกินะครับ ดังนั้นใครจะหาตัวไหนก็วางแผนไว้ละกัน เท่าที่ทราบมาเฉินท่องเที่ยวแรงมากนะครับ เป็นตัวแบบเก่งเว่อร์ๆเลยนะฮะ ส่วนมิสุกินี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้งานยากหน่อย แล้วตัวละครห้าดาวที่เป็นตัวละครตัวใหม่นะครับ ก็คือ ลาพลูมา อันนี้เป็นสายใหม่เลยนะครับ เป็นการ์ดสายใหม่ เป็น Reaper นะครับ เป็นโยมทูตอะไรอย่างนี้ ห้าดาวที่อยู่ในตู้ limited เนี่ย คือถ้าเราเปิดเยอะอยู่แล้วเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับ พี่เชื่อว่าได้อยู่แล้ว ดังนั้นตัวนี้ ความหายากมันคง ไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเว้นแต่คนไม่เปิดนะ ก็คงยังไม่เจอนะ คือถ้าไม่เจอจริงๆนะ น้องก็เอาแต้มเกลือเนี่ยเจ็ดสิบห้าแต้มไปแลกก็ได้ ลาพูม่าก็จะมีขายด้วยนะครับ และเนื่องด้วยตู้นี้เป็นตู้ limited นะครับ เขาก็จะแจกใบฟรีนะครับ มาให้เป็นแบบใบสุ่มสิบ หนึ่งใบ ฟรีๆสำหรับตู้นี้โดยเฉพาะนะครับ ถ้าระยะเวลาผ่านไปไม่เปิดก็เน่านะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ทุกวันนะครับ สิบสี่ วันก็จะเปิดฟรีได้วันละหนึ่งโลนะครับ ไปตอนนี้ ยี่สิบสี่ โลแล้ว ก็ตู้ limited เท่าที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ แล้วก็จะมีระบบแจกเพชรฟรีให้นะครับ เป็นเพชรแดง แต่ว่าแล้วแต่ดวงก็เป็นระบบสุ่มเพชรให้แหละ อันนี้ไม่แน่ใจว่าขั้นต่ำเท่าไหร่ ขั้นสูงสุดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปสรุปให้แล้วกัน แต่โดยเฉลี่ยแล้วอ่ะ พี่ตีให้วันสักห้าร้อยเพชรแล้วกันนะ หรือถ้าใครแม่นรายละเอียดนะครับ จะโพสต์ไว้ในคอมเมนต์ก็ได้ ก็จะช่วยประหยัดเวลาพี่ในการหาข้อมูลนะครับ แล้วก็เรื่องของฟรีเนี่ยก็จะมีกิจกรรม login ซึ่งในนั้นมันก็จะมีใบสุ่มกาชาแล้วก็เพชรแดงด้วยนะครับ แล้วก็ด่านกิจกรรมครั้งนี้คือระบบอย่างใหญ่เลยด่านเยอะแยะนะครับ มี mission ให้ทำมากมายนะ แล้วของรางวัลก็ เยอะครับ กิจกรรมนี้ฟอร์มใหญ่จริงๆ แล้วก็ตัวละครที่แจกฟรีก็คือพี่หมาโกลเด้นที่ชื่อว่าไตกิล่านะครับ อันนี้คือขวัญใจสาวๆเลย ก็จะมาในกิจกรรมนี้นะครับ แจกฟรี limited นะครับ คือถ้าดูจากของรางวัลทั้งหมดนี้นะครับ มีบ๊วยให้ตั้งสี่สิบเม็ดนะฮะ แล้วใน shop เนี่ยมีตั๋วอีกตั้งสามใบนะ พี่ว่า เราน่าจะตุนอยู่ในมือแล้วนะ สำหรับคนที่คิดว่าไม่ค่อยมีแรงในการเปิดกาชานะ จะมีสักสี่สิบใบจะเป็นอย่างต่ำนะครับ สี่สิบโลเนี่ย หรือถ้าใครคิดว่าไปถึงสามร้อยแน่ๆเนี่ย เออเขารีบวยให้ด้วยนะครับ ไอโปรเพชรเหลืองคือครบรอบปีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรีตรงนี้ให้ ใครที่ซื้อเป็นประจำสม่ำเสมอก็โบนัสจะกลับมา ซึ่งคงจะสบายใจมากขึ้นสำหรับคนที่อยากจะได้ skin นะครับ ซึ่ง skin ในครั้งนี้ถือว่าเด็ดมากนะครับ ก็คือ skin ของมัดล็อกชุดว่ายน้ำนะครับ และอื่นๆนะก็จะมี Project Red นะครับชุดว่ายน้ำ แล้วก็มีซีโรคาชุดว่ายน้ำ แล้วก็พี่เจียพี่เจียนี่ขายนะครับก็เป็นชุดกาดเฝ้าชายหาดนะครับ แล้ว skin ที่แจกฟรีก็คือซัตสุโระนะครับ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ก็ปกตินะครับทีนี้มาดูของอื่นๆบ้าง จะมีตัวละครเก่าที่เข้าไปอยู่ในระบบ Recruitment นะครับก็จะมีเบลสนะครับตัวละครหกดาวก็ถือว่าเป็นตัวละครเก่งแต่เก่านะครับก็จะสามารถหาจาก Recruitment ได้ อื่นๆนะครับก็จะมีโบรคา แล้วจะมีลีด จะมีเกรโทสแล้วก็มีน้องแอมเบรียนนะครับอันนี้ก็คือจะจะมาพร้อมกิจกรรมนี้นะครับซึ่งพี่ก็เตือนไว้เลยนะครับว่าระบบ Recruitment เนี่ย น้องดองแท็กไม่ได้นะครับก็คือวันนั้นถ้ามีแท็ก Top Operator อะไรรีบใช้ไปเลยนะครับเพราะว่ามันข้าม patch ไม่ได้พอมันอัปเดตเอาตัวใหม่ลง Recruitment ปุ๊บเนี่ยป้ายแท็กพวกนั้นนะมันจะถูกรีทิ้งนะครับดังนั้นก็ถ้าแกแช่ Top Operator ไว้ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันมาพร้อมกับกิจกรรมนี้และน่าสนใจมากๆนะครับก็คือระบบโมดูลก็จะทำให้โอเปอเรเตอร์บางคนเก่งขึ้นถ้าได้อุปกรณ์นะครับ ตัวที่ได้ใน patch นั้นเนี่ยก็จะมี Doberman Swy Wislash Palace พวกนี้จะเป็น การ์ดสาย support เหมือนกันหมดนะครับก็จะทำให้สายพวกนี้เก่งขึ้น แล้วอีกสายหนึ่งที่ได้นะครับก็คือสาย summon ตัวที่ได้ก็คือ Deep Color Mayer น้องซีน และ Magellan ระบบนี้ต้องทำยังไงแล้วเก่งขึ้นแค่ไหนเก่งยังไงเดี๋ยวพี่ทำการบ้านให้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สำหรับสายที่พอจะมีกำลังทรัพย์นะครับก็จะมีแพ็กเกจพิเศษมาขายด้วยซึ่งแพ็กเกจเหล่านี้เนี่ยคือถ้ามาเนี่ยเดี๋ยว PowerPay เขาจัดแน่นอนนะครับก็สามารถอุดหนุน PowerPay ได้นะฮะ แล้วก็ในจังหวะนี้ที่จีนนะครับเขาประกาศด้วยว่า อี พี เก้า จะมา ซึ่งสำหรับจีนแล้วเนี่ยคือเขาก็ต้องพัฒนาคอนเทนต์เขายังไม่ได้มีสำรองไว้ไงแต่ของเราเนี่ย คือ อี พี เก้า ที่จีนเขาก็เล่นกันแล้วอ่ะคือไม่แน่เขาอาจจะหยิบยัดอย่างรวดเร็วก็ได้นะครับคือ อี พี เก้า อาจจะ มาแทรกระหว่างกลางกิจกรรมหรือท้ายต่อท้ายกิจกรรมอะไรก็ได้ก็เตรียมตัวด้วยนะครับ ถ้า อี พี เก้า มาโอเปอเรเตอร์ที่มาพร้อมกิจกรรมก็จะมาด้วยนะครับก็คือน้องอ่านว่าอะไรนะเซลลิชไซลิชใช่ไหมเอาว่าน้องมังกรขาวแล้วกัน แต่ว่าตู้กาชามันชนกันไม่ได้หรอกเนาะมันเป็นตัวละครใหม่ดังนั้นมันคงจะต้องต่อกันอะเงินการแทรก อี พี เก้า กลางกิจกรรม ใหญ่เลยเป็นไปไม่ได้แล้วก็คงจะต้องหลังจากนั้นไปอีกสักพักนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะก็คือเนี่ยมันเป็นสัปดาห์สุดท้ายของ Annihilation ใหม่ล่าสุดนะครับแสดงว่า วันที่เก้าเขาน่าจะอัปเดต Annihilation ใหม่อีกสักอันหนึ่งนะ เพื่อให้มันต่อกันได้ครับ วันที่เก้าเขาไลฟ์และ Annihilation ใหม่มันต้องมาวันที่สิบ หกโมงเย็นอ่าก็พอดีนะครับจังหวะพอดีเลย ส่วนกิจกรรมกาเวีย Return นะครับกับกิจกรรมวิกิโลเนี่ยคือมาอาจจะมาหลังหรือมาอาจจะมาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้วันที่สี่ก่อนจะไปถึงวันที่เก้าก่อนที่ไปถึง เฉลิมฉลองครบรอบสองปีเราเนี่ยมันจะเหลือช่องว่างอยู่นะครับเขาอาจจะแทรกมาก็ได้นะฮะ ซึ่งของที่เขารอกันจริงๆมันก็คือ skin น้องแกะนะครับ skin น้องแกะเนี่ย <laughs> ไม่แน่นะครบรอบสองปีก็จะแทรกมันอยู่ในมาพร้อมกับมัดล็อกเลยก็ได้นะครับก็ไม่แน่นะครับแล้วก็มีแองเจลิน่ากับ น้องโทมิมินะครับจริงๆแล้วอันนี้มันผูกติดกับกิจกรรมกาเวีย Return นะฮะ แต่ก็ว่านั่นแหละสุดท้ายยังไงมันก็ต้องมาอยู่ดีเพียงแค่จะมาก่อนมาหลังเท่านั้นเองนะฮะดังนั้นวันนี้มันแค่มาเตือนเท่านั้นเองนะครับก็หวังว่าน้องๆที่คิดว่าจะใช้เพชรในเวลาเนี้ยก็เก็บได้แล้วนะครับ <laughs> เก็บได้แล้วนะฮะ พี่ยังคิดอยู่เลยเนี่ยไลฟ์ อี พี สองของพาลาสพี่จะเอายังไงดี <laughs> แต่ว่าลั่นวาจาแล้วใช่ไหมอ่ะหรือพี่ไม่ไลฟ์ได้ไหมอ่ะขอเก็บไปนู่นเลยได้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าน้องๆยอมเปล่านะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสรุปแบบเรียบง่าย สไตล์พี่ก๊อฟนะครับก็ขอให้น้องๆสนุกกับเกม Arknights เดี๋ยวจะทำรายละเอียดให้มันครบกว่านี้นะครับวันนี้เพียงแค่รีบๆหลังจากที่รู้ว่าเขาประกาศไลฟ์ฉลองครบรอบสองปีนะครับก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับ ส่วนท้ายไลฟ์นี้เป็นสปอนเซอร์นะครับ PowerPay บริการรับเติมเงินสำหรับคนที่จะซื้อแพ็กเกจซื้ออะไรก็แล้วแต่ของเกม Arknights ของเกม Azur Lane ของเกมอะไรก็สุดแล้วแต่ถ้ามีบริการของทาง PowerPay เนี่ยก็จะ save เงินน้องได้นะครับแล้วก็สะดวกสบายกว่าการเติมเองซะอีกนะฮะสปอนเซอร์รายที่สองนะครับ LDplayer โปรแกรมจำลอง Android บน พี ซี นะครับหากน้องจะเล่นเกมมือถือบน พี ซี ก็เจ้านี้แนะนำเลยนะครับเพราะว่าเสถียรเปิดได้หลายหน้าจอแล้วก็กินทรัพยากรเครื่องต่ำแล้วก็เมนูคำสั่งก็ใช้ง่ายด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะลาจริงแล้วครับสวัสดีครับ